สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาลง mod Too Many Items นะครับ
ก็คือ mod เสกของ เฮ้ย mod เสกของครับ
ใช่เสกของครับ นะครับ
อันนี้ mod สวรรค์ครับ
ครับ แล้วก็แล้วก็
สร้างโลกใหม่
เข้าที่ Google Google นะครับ
จีโอโรจี
โหลด โหลด
เขียนว่าโหลด mod
มอด
เสกของ
เออ มอด อ๋อ เสกสอ ติดกล้องเสกของ นะครับหนึ่งจุด
ยูโซ
สองเอ้ย จุดสองเจอแล้ว แล้วก็ ไม่ต้องสนใจนี้นะ นี่ติดของ นี่นะ
ใส่ของ มันเสกของ อ๋อเซิร์ฟสมัยขับของพี่แท็กนะครับ
เกี่ยวอ่ะ เป็นนี้
นี่ครับจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ
อืมแล้วก็ หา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  อันเนี้ยไม่แม่เลย นี่นะ ที่เลยความหอม
กินมาม่า
นี่นะอย่างนี้ก็รอโดดจบ
ครับ
รอก่อนรอก่อน โอ้เสียงโคตรดังเลย ต้องปิดหู กดข้าม
ครับ มันหลอกนะครับ
ไม่เชื่อหรอก เชื่อดีกว่าเยอะ ไม่ต้องเชื่อเขามาก มาก ปึ๊บอะไรขึ้นมา รอ ดูมันนี่เทมเก็บไว้ไหนอ่ะ เราเก็บไว้ไหนอ่ะ ไว้ไหนอ่ะ เก็บไว้ไหนอ่ะไม่รู้เลยเนี่ย แล้วเก็บไว้ไหนเก็บที่เดิมที่นั้น ไม่มี ไม่มีให้ดาวน์โหลดเลยเนี่ย
อะไร อ่ะ แป๊บหนึ่งนะขอเวลา
เดี๋ยวก่อนนะ เก็บไว้ไหน เดี๋ยว โอเวอร์ เก็บไว้เก็บไว้หน่อย ไว้หน่อยนี่ไง
นะครับ
อ๋อไปที่ กดนี่คลิกขวา แล้วก็นี่
ก็กดโหลดมินี่มาแล้ว
ก็โหลดมันจะขึ้นอย่างนี้ อันนี้นะครับ แต่ตอนนี้โหลดสามตอนแรกก็ไม่รู้อ่ะ กดนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็เอ้ย กดอย่างนี้แล้วก็กดชิปน่ะชิปแล้วก็ไปตรงอันสุดท้ายก็เซฟอย่างตัวก็คัดลอก ตาไปเลยนะ แล้วก็อย่างนี้ เข้าไปที่รัน เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ นี่แล้วก็เข้าไปจุดเหมือนครับเข้าไปที่ bin คลิกขวาที่ไม คลิกขวาที่ Minecraft เอ้ย Minecraft หนึ่งจุดสองจุดห้า นี่ Minecraft นั่นแหละ เอาทำทำทำนี่ Minecraft ถูกแล้ว Minecraft Minecraft
ครับ
อ๋อ อันนี้มันไม่มีนะครับ แล้วก็เข้าไปนี้แล้วก็เข้าไปนี้นะครับ แล้วก็หาเข้าโรงงานสุดท้ายมันจะมีเขียนนี้ครับ W I R เอ้ย I N R A R เข้าไป แล้วก็จะเจอนี่ เข้าไปเลย นี่ เข้าในนะครับจุดจา
ครับ
นะครับก็คือนะครับจุดจาเมื่อกี้แล้วก็กดนี้แล้วก็กดวาง วางที่เราทำเมื่อกี้นะ แล้วก็โอเคมันก็จะโหลดอยู่แล้วก็โหลดเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็กลับออกไปแล้วก็เข้ามาครับของเรา เออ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  นี่
จะทำอะไรเนาะ
แล้วก็ กดนี่ เข้าไปในนี้
ผมโหลดmodสวรรค์โอเคครับ
เนี่ยมาสวรรค์เนี่ย แล้วก็เข้าไปที่เอ็มไอ นี่ก็มัสวรรค์ สวรรค์นะนี่ไงก็ได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ ครับเซฟได้หมดเหมือนอันที่เราโหลดมาเมื่อกี้ เออ ขอ จบคลิป
แค่นี้นะ